ทำไมตอนแรกไม่รับงานนี้ คือตอนนั้นมีซีรีส์ติดต่อมาประมาณ 5 เรื่องถ้าจำไม่ผิดนะครับผมคือเอาจริงๆที่แม็กซ์ concern มากที่สุดเลยอ่ะคือคู่ของแม็กซ์บางทีเราทำงานเราก็อยากเจอ partner ที่มันดีอยาก
ปีนี้มีซีรีส์วายแน่นอนครับผมให้เราติดตาม รอดูนะครับ มีเสนอมาประมาณ 11 เรื่องครับ ที่ได้เสนอมานะ
พี่
จ๋า
กลับมาแล้วครับ
ทำไมคิดนานจังครับกว่าจะตอบรับเล่น
พี่ต้อง
โอ้โห คือนางก็หาคู่ที่ match กับนางนานเหมือนกัน
ฝั่งนี้ก็น่าสนใจแล้วบวกกับว่าเราไปเจอบาสก่อนรอบแรกที่เอ็มสเฟียร์แบบ
หนูอยู่ในเหตุการณ์นี่
วันนั้นดึงมากคนละรูปแบบมึงกูดึง คือมีน้องอยู่อ่ะเลยไม่กลัวนึกออกไหมคือมีบาสอยู่มีบาสที่ร้องด้วยอ่ะคือไม่กลัวเลย
แล้วก็ มีพี่แม็ก ซึ่งเป็นคู่ใหม่เนาะเรา happy มากๆรู้สึกว่าผมอยู่กับพี่เขาผมมีความสุข happy
บน โลกนี้มีคนอยู่เป็นร้อยล้านคนแต่วนมาได้พบเธอความบังเอิญเป็นชีวิตฉันไป แค่แรกเจอ ที่พบเธอ ก็เหมือนเธอทุกสิ่งที่ฉันรอ
ครับ หัสบาสตาร์ทเครื่องใช่ไหมครับ ครับก็ โชคดีครับโชคดีที่เป็นบาสครับก็ยังบอกอยู่ถึงทุกวันนี้ที่โชคดีมากๆนะครับเพราะว่าการหา partner ไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆเอาแค่เวลาคุณไปทำงานเงี้ยคุณเจอเพื่อนร่วมงานที่ มันลงล็อกกันมันเหมือนคุณมากมันสามารถไปนู่นไปนี่กับคุณได้ใช้ไลฟ์สไตล์เดียวกับคุณได้สามารถใช้ชีวิตร่วมกับคุณได้เนี่ย มันหายากมากแต่ผม เจอแล้ว ผมก็เลยต้องขอบคุณเขาจนถึงทุกวันนี้ครับ
แล้วถ้าสมมติจะให้แบบเหมือนพูดประโยคสั้นๆถึงบาสแบบอยากจะบอกบาสว่าอะไรบ้าง
จะบอกบาสว่า อยู่กันยาวๆ
ก็เหมือนเธอทุกสิ่งที่ฉันรอ หรือว่ามันคือพรหมลิขิต ที่ใครไม่คิดไว้ แต่ก็ทำให้หัวใจ ได้ใช้รักใครสักคน บน โลกนี้มีคนอยู่เป็นร้อยล้านคนแต่วนมาได้พบเธอความบังเอิญเปลี่ยนชีวิตฉันไปแค่แรกเจอ ที่พบเธอ ก็เหมือนเจอทุกสิ่ง และเพราะเธอคือสิ่ง ที่ฉันรอ